สามารถพิเศษ
โยนความงาม นะคะ
คือมาตั้งเทิงทำไมจะหัก หักไปแต่สร้างพี่น้องครับไม่แต่ผู้สวยๆนะครับ เอา เอ่อ
นะคะเดี๋ยวเราจะให้สาวงามทั้งหกท่านนะคะได้แสดงความสามารถพิเศษเอาเป็นว่าหมายเลขสองไปถึงหมายเลขหกนั่งก่อนนะลูกเดี๋ยวขอหมายเลขหนึ่งไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวหนูไปนั่งรอก่อนนะคะ
ให้หมายเลขหนึ่งแสดงเต็มที่ เหตุจังไดพี่น้องอีตัวปื้อให้เหตุจังไดคณะกรรมการแจกคะแนนหลายกว่าหมู่
ค่ะ
ความสามารถพิเศษเฉพาะโตได้ล่ะเอาแบบของสามารถพิเศษเฉพาะโตนี่ล่ะของอื่นจะเอามานะครับเอาสาวปอ
นะคะหนูมีเวลาอยู่สามนาทีนะคะขาดเกินกับพ่อว่ากันแล้วเนาะท่านคณะกรรมการเนาะลังเทียเพลงมันประจบด้วยสิร้องคืนหนึ่งกันจังไรเยอะอ่ะขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับหมายเลขหนึ่งค่ะ
บอกซื้อก็ละเฮ็ดยังไงเป็นพิเศษอ่ะ โอ้ลองเพลงลุ่มซาคนหลายใจไปนะ เอาอาจารย์นักดนตรีเอาไปเนี่ย ฟ้อนใส่ลาฟ้อนใส่เอา ซื้อว่าจังไดก่อนนั่งซื้อว่าจังไดก่อนบอกซื้อพระน้ำเนี่ย
น้องกรค่ะ
น้องก่อนเนาะโคตรมาพิเศษคือลองเพลงล่มซาคนหลายใจเนาะ ฟ้อนน้ำก็ได้ตลาดเด้อ ฟ้อนน้ำก็ได้
เขา ออกห่วงเป็นพวงกลม ถือสายลมลมเป็นลาว
บอกไปแล้วล่ะ
จักว่าเป็นลมหนาวหรือลมอย่างน้อแม่ป่ามาคือบ่าดอกพัดแห้ง สาวหน้าหัวใจแรง ขึ้นหอดบ่าวดอกคนไกล หรือเขามีหลายใจ จนว่าสายโอ้ยลมปอง
ฟ้อนกะงามพี่น้องเอ้ยเนาะ สุดกะงาม ยิ้มกะหวานเนาะ
สายลมเดือนตุลาออกพรรษาพัดมาตึงตึงหัวใจสาวนาคนหนึ่งเฝ้าคิดถึงคนหาคนไกลลมพัดแห้งสะเทือนไปหอดหัวใจผู้เฒ่าเพิ่นเคยบอกไว้ลมแบบนี้เอิ้นว่าสายลมซาตาอย่างน้อสายลมปีนี้กระแสลมพัดมาที่ฤดีคนคอยไปบ้าจำคำอายสัญญาใจให้ไว้ พอลาไปอยู่เมืองนานแล้วนะคือบ่มาดังสัญญาใจ โทรหายสิบ่ว่างจะเทือโทรหายสิบ่ว่างจะเทือโพดเอาเหลียก็จะเลียแต่ตู่จนคนหูว่าเหงาข้ามไปเว่าฟังฟังฟังเรื่องที่ขอไปเมืองมาอยู่หน้ากับน้องสายแล้วต้องคือเตือนใจว่าหอดละนาละหอดย่ำละนาละตัวอายบอกเกิดเมื่อวานซืนน้องตื่นคำก็
อ่อนซ่อนนะพี่น้อง
ซอ ว่าไปพ่อนาอยู่หน้าบิ๊กซี สิ่งมอเตอร์ไซค์สอนผู้สาวหน้าตาดีดีหยอกกันจูจีน้องฟังแล้วสะเทือนใจ โทรหาอายโทรเท่าใดกับบ่ติด
พี่น้องกันไปล่าเขาว่าหลายเนาะได้กันพูดสามนาทีเอาล่ะนอกจากที่ร้องเพลงล่ำได้ป้อนเป็นน้ำแล้วนี่ความสามารถพิเศษอื่นๆมีบ่
มีค่ะ
เฮ็ดที่อย่างใด
ลำไทยค่ะ
โอ้ล่ำไทยเนาะมือนี้บ่ได้แสดงเนาะล่ะเนาะเวลาเขาบ่หลายสวดๆนะ เขาไปนั่งลาเขาไปนั่งต่อไปนะครับเป็นน้องกีตาร์ โรงเรียนน้องโดนร้อยช้าง ส่งเข้าประกวดนะครับ เอาล่ะน้องตาล ความสามารถพิเศษแต่พอโตเห็นยังอะไร
จ้ะเฮ็ดได้หลายอย่างค่ะ
พิเศษ เมื่อนี้สิมาแสดงพี่น้องเมื่อนี้ยัง
มื้อนี้สิมาแสดงไอ้ลำสาวกันตึมค่ะ
ลำสาวกันตึม
ค่ะ
เอาเต็มที่เลยหลานเด้อทั้งฟอดทั้งล่ำเอากระคักให้พี่น้องได้อึ้งไปเลยนะครับ โอ้ลำสาวกันตึงเอาเมียน เออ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  พี่น้องครับลูกขึ้นฟอดน้ำก็ได้ครับเพราะเป็นอย่างครับเพราะต้องไปจากอายนะครับขึ้นฟอดน้ำก็ได้ แต่ผู้สาวห้องกับฟอดงามปานนี้เลย น้องกีตาร์นะครับ ใหญ่เขาเป็นกีตี
โอ้โอเนียงเอ้ยอายผู้เคยได้พาใจเหงาผ่านมา มาเมืองสุรินทร์ ทินวัฒนธรรมงามตา เนียงโมกลีลา พูดจาภาษาเขมร เงยเนียงลอสนอเสียงซอคมคำรายรำงามแท้ โอจักเกยจัก อายลงหักสาวขแม หัวใจอายแพ้ ตั้งแต่แรกพบสบตา ลืมโจกลืมกลึมสาวกันตรึมยุคใหม่ สีสันแดนอีสานใต้หนุ่มบ้านไกลได้มาพบกัน กลั่นนกพิมต้องรำตักกะแตนตำข้าวในนา อ่อนแอนเอวบางน่ารักน่าชมดังอัปสรา ดอกดินถิ่นทุ่งกุลาอยากบอกเพียงว่าบอกสลาม จัดจัด
เคยมากมองนี่นะพี่น้องเจ็ดเจ็ดนี่น้องเคยมากเนาะ เอาพี่น้องครับสู้ๆให้น้องกีตาร์นะครับเอา ตานอกจากที่กันตึมไปแล้วมีอะไรเป็นพิเศษดีกว่าเก่งเก่งเขาออกเก่งเก่งนะ
เสริมสวยค่ะ บางเทกะเป็นเฮ็ดกับข้าวเพราะว่าปกติทุกมื้อนี้กะเฮ็ดธุรกิจส่วนตัวขายอาหารค่ะ
ขายอาหารเสริมสวยน้ำพี่น้องเสริมสวยว่างเล็บลบลบผมงอกเด้อ นะครับ เอาตัวในกีตาร์นะพี่น้องเข้าไปนะครับ เวลาของหลายพี่น้อง ทางกำนันมือนี้ยิ้มเพิ่มๆนะครับภูมิใจพี่น้องจะเฝ้าหนีนะครับจะเฝ้าหนีให้กำลังใจกันต่อไปนะครับเอา สั้นมาทีละ เฮาเฮาขันว่าอยากสั้นเด้อนั่งเด้อพญายสิบอกเวลาเขาไปขึ้นห้านการแสดงใสถือว่าพี่น้องผู้นางเมืองเป็นตอไม่มัด เขาเขายังกินแสดงแบบว่าสั้นเมื่อนี้ความสามารถเฉพาะโตพิเศษพิเศษสุดๆนี่เสี่ยวยังมาโชว์พี่น้องเมือง
ลำซีภาคจ้า
ลำซีภาค มีภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคใต้เนาะ
ค่ะ
แต่ว่าให้เวลาแค่สามนาทีเท่าไหร่ เอาตัวสวยพี่น้องเมืองเมืองลำซีภาคครับเนี่ย ดนตรีอาจารย์นักดนตรีบ้างเนี่ย ดนตรีว่ามีติ แผ่นที่ดีบ่เล่นติ พี่น้องของดีใจเย็นนะครับล่ำซีภาคนะครับ ล่ำล่ำซีภาค ผมเมืองแบบกองนี่ที่เป็นภาคอีสานเท่านะครับเนี่ย มีโฮมนี่เป็นภาคเหนือนะครับแต่ว่ากระถาดอกไม้เนี่ยมันภาคไหนสิ ว่ามันพ่อเล่นพี่น้องที่ดีเลย กระถางดอกไม้ภาคไหน ไหนดิเนี่ย อันนี้จะเป็นภาคใต้นะพี่น้องมีโฮมอันมีน้อยมีเนาะ พี่น้องใจเย็นนะครับเพราะว่าอาจารย์นักดนตรีเพิ่นกับแผนที่ดีเพิ่นบ่เล่นพะนะ นั่งล่ำกับพญามแสดงกับพี่น้องในเมืองเมืองงามๆเนาะ เออ เมื่อนี้พี่น้อง ผมอยากให้พี่น้องเนี่ยตบมือทางกำนัน อีกจักบาทนึงได้ไหมครับ นะครับประธานจัดงานเฮา เสนอในที่ประชุมนะครับอยากให้มีนางล่ำ นางนพมาศสาวประเภทสองมานะ ว่าได้ขันนะครับว่าได้ขัน กติกาเพิ่นเขียนได้นี่บอกผมว่าต้องเป็นผู้สร้างเลยเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับกติกา คันว่าเป็นตอนนั้นก็ให้ผู้ผู้หมายเรียกต่อไปก่อน
เอาเป็นว่าเพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะนากล้วยมาขนของซอยเนี่ย
ไปคน
เลยค่ะปรบมือส่วนให้นากล้วยเนี่ยขนของซอยเนี่ยให้หมายเลขต่อไปก่อนนะคะ
ให้
เนาะจึงสิว่าเสียเวลาเนาะ เมียนเอาไปก่อนเพราะว่ามันบ่เลนแผ่นมันมีปัญหา เอามานี่เลนแต่วันนี้เฮ้อ มานี่สิเลนมัน กลับมา เอาลูกให้เขาเล่นก่อนเขามาแล้วเอาปรบมือส่วนให้นากล้วยอีกเนี่ย
บ่คนได้ยินเสียงว่าหันเขาว่าไม่จุกกี้ภาคสองอยู่ที่สนุก
โอ้ยใจสิล่ะขาดบ่ได้กับแม่นอบตกล้วยนี่ละจ้ะ
บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง
ดีหลายค่ะ พักหนูดีพักได้พักเอามาทำไม
ยี่พี่ยี่พี่
ผู้ใดเอาพักพักไป
คอยเย็บขีด คอยเย็บขีดตะแลไว้
อ่าขอเสียงปรบมือต้อนรับการแสดงนี้ค่ะ
พี่น้องสังเกตไว้นะครับเป็นการแสดงของภาคเหนือนะครับ